การประเมินผลงานเชิงประจักษ์ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเพชร โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยา ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หมู่ สาม บ้านสร้างบุ ตำบลโพธิ์ศรีสว่าง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน บริหารงานโดย ดรณัฐชา แก้วเนตร ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายนุกูล สมศรีทรัพย์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเจ็ด คน แบ่งตามกลุ่มบริหารดังนี้ หนึ่ง กลุ่มบริหารวิชาการ สอง กลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน สาม กลุ่มบริหารงานบุคคลและกิจการนักเรียน และ สี่ กลุ่มบริหารทั่วไป โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยา ขอรายงานผลการดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังต่อไปนี้ ประเด็นที่ หนึ่ง ผลงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยาได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน คือด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวัง และด้านการบริหารจัดการ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ด้านการป้องกันในระดับโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน โดยกำหนดกลยุทธ์ในการดำเนินงาน สี่ ด้านคือ หนึ่ง การจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เช่น สวนอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจ วิถีพอเพียง ห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ สอง การดูแลช่วยเหลือ จัดให้มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน จัดให้มีนักเรียนแกนนำคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สาม เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม ได้นำนักเรียนไปร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และกำหนดให้นักเรียนทุกคนจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม และนำหลักธรรมคำสอนมาเป็นหลักยึดปฏิบัติ และนำไปใช้ในชีวิตจริง สี่ กิจกรรมสร้างสรรค์ ได้จัดให้มีกิจกรรมที่สร้างสรรค์ที่จะช่วยให้นักเรียนมีความสามัคคี และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่น โครงการ Eco School กิจกรรมชุมนุมต่างๆ กิจกรรมการปลูกต้นไม้เพื่อลดโลกร้อน กิจกรรมทางวิชาการ ในระดับห้องเรียนได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมห้องเรียนสีขาว แต่งตั้งครูที่ปรึกษาประจำชั้นห้องเรียนสีขาว คำสั่งนักเรียนแกนนำห้องเรียนสีขาว โดยในแต่ละห้องเรียนจะมีนักเรียนแกนนำสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน จากการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีสัมฤทธิผลของกิจกรรมอยู่ในระดับดีเด่นทุกห้องเรียน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โรงเรียนจึงได้ดำเนินการจัดประกาศ และมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ให้แก่ครูที่ปรึกษา และนักเรียนแต่ละระดับชั้น ณ บริเวณหน้าเสาธง เพื่อเป็นการยกย่องและเชิดชูเกียรติ โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยา ได้ดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ต่อบุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการคือ หนึ่ง กำหนดนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยออกเป็นประกาศโรงเรียน สอง การบริหารจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ สาม จัดสภาพแวดล้อมตามกฎหมายโรงเรียนปลอดบุหรี่ เช่น มีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมายให้เห็นชัดเจน บริเวณทางเข้าออกอาคาร สี่ สอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการจัดการเรียนรู้ ห้า นักเรียนมีส่วนร่วมขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ เช่น ส่งเสริมให้นักเรียนร่วมรณรงค์กับชุมชนปลอดบุหรี่ และชักชวนให้คนในชุมชนเลิกสูบบุหรี่
หก
ดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ เช่น มีกระบวนการป้องกัน คัดกรอง และติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันการริเริ่มสูบบุหรี่ของนักเรียน และ เจ็ด มีกิจกรรมร่วมระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โรงเรียนมีโครงการและกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อีกทั้งเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาทักษะชีวิต โดยบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ เช่น วันภาษาไทยและวันสุนทรภู่ วันคริสต์มาสและวันปีใหม่ กีฬาสีภายใน ด้านการค้นหา โรงเรียนได้ดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล อย่างเป็นปัจจุบันและพร้อมนำไปใช้ โดยใช้เครื่องมือที่หลากหลาย เช่น แบบประเมินพฤติกรรมเด็ก เอส ดี คิว และแบบเยี่ยมบ้านนักเรียน จากนั้นได้ดำเนินกิจกรรมการคัดกรองจำแนกนักเรียนกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด และกลุ่มค้า โดยมีสรุปการคัดกรองทั้งสองภาคเรียนดังนี้ กลุ่มปลอดจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ราย กลุ่มเสี่ยงจำนวน สิบเอ็ด ราย กลุ่มติดและกลุ่มค้าจำนวน ศูนย์ ราย และได้ดำเนินการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบ ซี เอ ที เอ เอส ซึ่งพบว่าทั้งสามกลุ่มมีจำนวน ศูนย์ ราย ด้านการรักษา โรงเรียนได้จัดทำนโยบาย แผนงานและบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านป้องในการบำบัดรักษานักเรียนที่ตรวจพบการใช้สารเสพติด มีการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษาเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆ ทั้งร่างกาย อารมณ์ และสังคมให้แก่นักเรียน ดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ สอง แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ประจำคลินิกเสมารักษ์ และ สาม กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน คลินิกเสมารักษ์ ด้านการเฝ้าระวัง จัดให้มีตู้เสมารักษ์ เพื่อส่งเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติด และอบายมุขของนักเรียน โดยมีครูผู้รับผิดชอบตรวจสอบการรับเรื่องร้องเรียน และโรงเรียนได้ดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ต่อบุหรี่ไฟฟ้า การและอบายมุข การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนได้กำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยออกประกาศนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยาได้มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู พร้อมทั้งดำเนินกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย ดังนี้ หนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านป้อง สอง ผู้ใหญ่บ้าน บ้านสร้างบุ สาม กำนันตำบลโพธิ์ศรีสว่าง ในการดำเนินงานได้มีการกำกับติดตามประเมินผลทุกระยะ โดยรายงานผลการประชุมคณะครูทุกเดือน และเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาดำเนินงานตามแผน ก็ได้จัดทำสรุปรายงาน เพื่อเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สรุปรายงานผลโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และสรุปรายงานโครงการห้องเรียนสีขาว ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ซึ่งปรากฏผลการประเมินโครงการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำแนกตาม สี่ ฝ่าย มีผลการประเมินดีเด่นทั้ง สี่ ฝ่าย ประเด็นที่ สอง กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ในทุกระดับชั้น ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยการให้นักเรียนจัดทำภาพแผนผังห้องเรียนสีขาวไว้บริเวณบอร์ดหน้าชั้นเรียนในแต่ละระดับชั้น ซึ่งในแผนผังจะมีการแบ่งนักเรียนแกนนำทั้ง สี่ ฝ่าย พร้อมสมาชิกแต่ละฝ่าย โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยา เปิดโอกาสให้นักเรียนแต่ละห้องเรียนจัดทำโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่ แอลกอฮอล์ ยาเสพติด และอบายมุข ซึ่งให้นักเรียนเลือกหัวข้อตามความสนใจของตนเอง โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ละห้องเรียนได้จัดทำโครงงานดังต่อไปนี้ และจัดให้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูล ผลกระทบที่ได้จากการศึกษาโครงงาน ผ่านการนำเสนอในที่ประชุม ประเด็นที่ สาม รางวัล และผลงานดีเด่น โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยา ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ระดับดีเด่น ได้รับรางวัลการประกวดนวัตกรรม โครงการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง ซี ไอ พี Advanced ประเภทโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ระดับเหรียญทองชนะเลิศ ประเด็นที่สี่นวัตกรรม หรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ชื่อผลงาน โรงเรียนปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติด ไม่ใกล้ชิดอบายมุข โดยใช้กระบวนการขับเคลื่อนการทำงานด้วยนวัตกรรม พี เอส ดับเบิลยู Model ความเป็นมาจากปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในกลุ่มเยาวชนที่ส่งผลกระทบในหลายด้าน โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างระบบการป้องกันที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืน จึงได้พัฒนานวัตกรรมนี้ขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว โดยขับเคลื่อนด้วย วงจรคุณภาพเดมมิ่ง ดังนี้ P Participation การมีส่วนร่วม S Strategy การวางแผนกลยุทธ์ W Workshop การจัดกิจกรรมเชิงปฏิบัติการ วัตถุประสงค์และเป้าหมายของนวัตกรรม หนึ่ง เพื่อป้องกันและลดพฤติกรรมเสี่ยงในกลุ่มนักเรียน สอง เพื่อสร้างระบบเฝ้าระวังที่มีประสิทธิภาพ สาม เพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การขับเคลื่อนโครงการด้วย พี เอส ดับเบิลยู Model นวัตกรรมนี้มีการดำเนินงานที่มีระบบและเป็นขั้นตอน โดยเริ่มจากการสร้างการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการการวางแผนกลยุทธ์ที่ตอบโจทย์ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม และการจัดกิจกรรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเสริมสร้างทักษะและความตระหนักรู้ให้กับนักเรียน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการป้องกันยาเสพติด และพัฒนาเยาวชนให้เติบโตในสังคมอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน ผลการดำเนินงานผลสัมฤทธิ์ประโยชน์ที่ได้รับ พี เอส ดับเบิลยู Model ได้แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ปัจจัยความสำเร็จ โครงการสถานศึกษาสีขาว เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งผู้บริหารที่กำหนดนโยบาย ครูและบุคลากรที่ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด นักเรียนแกนนำที่เฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยง รวมถึงการสนับสนุนจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอกที่จัดกิจกรรม และสนับสนุนทรัพยากรอย่างต่อเนื่อง บทเรียนที่ได้รับ ความสำคัญของการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย การวางกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับบริบท และการจัดกิจกรรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้นักเรียน รวมถึงการใช้เทคโนโลยี และสร้างเครือข่ายเพื่อความยั่งยืนของโครงการ การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยาได้เผยแพร่ผลสำเร็จของโครงการสถานศึกษาสีขาว โดยใช้นวัตกรรม พี เอส ดับเบิลยู Model ไปยังเครือข่ายสถานศึกษา สาม แห่ง คือได้แก่ โรงเรียนท่าม่วงวิทยาคม โรงเรียนพลับพลาวิทยาคม และโรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ เพื่อขยายผลความสำเร็จอย่างยั่งยืน และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่สถานศึกษาอื่นนอนอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ประชาสัมพันธ์ผลสำเร็จของโครงการ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น YouTube จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ และ Facebook Page เพื่อสื่อสารผลการดำเนินงาน และกิจกรรมสำคัญไปยังนักเรียน ผู้ปกครองชุมชน และเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง และสื่อออนไลน์อื่น ๆ เพื่อเป็นแนวทางให้สถานศึกษาอื่นนำไปปรับใช้ ประเด็นที่ ห้า ผลการสร้างและพัฒนาเครือข่าย โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยา ตระหนักถึงความสำคัญของการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดยาเสพติดในปัจจุบันนี้ การดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว เพียงภายในสถานศึกษานั้นคงไม่ครอบคลุม ดังนั้น โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยาร่วมกับสถานศึกษาใกล้เคียงจำนวน สี่ แห่ง จึงได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เพื่อร่วมประสานงาน เฝ้าระวัง ป้องกัน แก้ปัญหา ด้านยาเสพติด รวมทั้งส่งเสริม คุ้มครอง และสนับสนุนความประพฤติ ดังมีรายนามต่อไปนี้ โรงเรียนท่าม่วงวิทยาคม โรงเรียนพลับพลาวิทยาคม โรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพนทอง ผลการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่าย ในการจัดกิจกรรมนี้แบ่งกลุ่มเป้าหมายออกเป็น สอง กลุ่ม คือ กลุ่มที่ หนึ่ง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครู ซึ่งได้นำเสนอถึงวิธีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการได้แก่ ด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวัง และด้านบริหารจัดการ กลุ่มที่ สอง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียน ซึ่งได้นำเสนอการดำเนินงาน กิจกรรมห้องเรียนสีขาว ของแกนนำนักเรียน สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ซึ่งโรงเรียนได้นำผลจากการจัดกิจกรรมนี้ มาดำเนินการพัฒนา และจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวในลำดับต่อไป โรงเรียนโพธิ์ศรีสว่างวิทยา ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ และขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ